สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงสภาวะที่ยากนะคะสำหรับทุกๆท่านเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ บางท่านนะคะ หรือว่าหลายๆท่านมีความเครียดมากๆค่ะ อย่างเช่น ไม่มีงานทำอยู่กับบ้านนะคะ แล้วเกิด อาการเครียดนะคะ อาการกลัวนะคะ เกิดอาการ ใจสั่นหายใจติดขัด แล้วก็นอนไม่หลับนะคะ บางท่านก็รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ปวดตรงบริเวณหน้าอกก็มี แต่บางท่านนะคะ ก็จะมีอาการแสบตรงบริเวณทรวงอกนะคะ ก็มีอาการแทรกซ้อนหลายๆโรคเลย อย่างเช่น คนที่กำลังเริ่มที่จะเป็นโรคกรดไหลย้อน ก็จะหายใจลำบาก รู้สึกว่าแสบตรงบริเวณช่วงหน้าอกไปถึงคอ นอนไม่หลับนะคะ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะคะ ก็นะคะเป็น อาการที่ผสมประสานปนเปกันไปหมดนะคะ ของร่างกายขาดความสมดุลก็มี คลิปนี้ก็เป็นการฝึกโยคะนะคะ ประจำวันศุกร์ก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆจะได้มีความสุขนะคะ ในวันศุกร์ ก็จะมาฝึกลมหายใจแบบละเอียด วันนี้เพื่อนๆหรือน้องหรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยากจะมาฝึกลมหายใจนะคะ แล้วก็ถ้าฝึกลมหายใจคล่องแล้ว เดี๋ยวเพชรก็จะมีท่าโยคะสัก สองสาม ท่าร่วมด้วยนะ เพื่อจะให้คนที่อยากจะเริ่มฝึกโยคะแล้วไม่รู้จะฝึกยังไง ก็สามารถที่จะฝึกไปกับเพชรได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะคะ เริ่มแรก ให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆนะคะ นั่งปล่อยเข่าพับเข่าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่นั่งขัดสมาธิแบบนี้ในการนั่งสมาธินะ ก็สามารถนั่งได้ ให้เอานิ้วโป้งและนิ้วกลางมาชนกันแบบนี้วางไว้ตรงเข่า หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็วางมือทับกันเป็นท่านั่งขัดสมาธิหรือว่านั่งสมาธิได้ แล้วหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเอามือมาวางไว้ตรงบริเวณลิ้นปี่ตรงนี้นะคะ แล้วลองหายใจเข้าสิ หายใจเข้าธรรมดาไปเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อันนี้คือ การหายใจเข้าหายใจออกที่ธรรมดาโดยไม่ได้ฝึกนะคะ แต่ถ้าเราฝึกแล้วเรานั่งตัวตรงยืดหลังขึ้น แล้วก็ คางติดกับหน้าอกนะคะ ลองดูซิ เอามือวางไว้ตรงบริเวณท้องหรือว่าตรงลิ้นปี่นะ หายใจเข้าซิ แล้วนะคะ ท้องของเราเนี่ยค่อยๆพองขยายออกมา หายใจออก ท้องยุบลงไปแบบนี้ ถ้าใครฝึกเป็นครั้งแรกจะยากมากๆ เดี๋ยวให้เราฝึกกันอีกรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ท้องพอง หายใจออก ท้องยุบ อ่ะ ลองสิคะ หายใจเข้า ดึงลากลมหายใจยาวๆ หายใจออกท้องยุบ เห็นไหม อันนี้รอบที่สามแล้วนะ อ่า รอบที่สี่หายใจเข้านะคะ ดึงลมหายใจเข้ายาวตามความสามารถเลยนะคะ หายใจเข้า กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ หายใจออก หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายนะคะ ท้องยุบนะคะ อ่า อีกรอบหายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วถ้าใครที่ทำแบบนี้ไม่ได้ ให้เอานิ้วโป้งนะคะ มาอุดไว้ตรงจมูกรูข้างขวา หายใจเข้า จมูกรูข้างซ้าย หายใจเข้า ดึงขึ้น แล้วก็เอานิ้วกลางมาปิดจมูกรูข้างซ้าย หายใจออก ก้มศีรษะลง อ่า เอาใหม่เริ่มใหม่อีกรอบนะคะ หายใจเข้าทางจมูกซ้าย ลึกๆหายใจออก อีกรอบนะคะ หายใจเข้าทางรูจมูกซ้าย หายใจออกทางรูจมูกขวา ท้องยุบ อีกรอบนะคะ อ่า เอามือนิ้วโป้งขวาปิดจมูกรูข้างขวา หายใจเข้าคางติดกับหน้าอกนะคะ หายใจเข้าแล้วก็ท้องพองด้วยนะ อ่า เอามือวาง หายใจเข้า ลากยาวๆ หายใจออกท้องยุบ เอานิ้วกลางมาปิดตรงจมูกรูข้างซ้าย หายใจเข้า ท้องพอง หายใจออก เริ่มดีแล้วใช่ไหม บางคนไม่ถนัดในการหายใจเข้าทั้งสอง สองรูจมูกนะคะ ยากมาก แล้วก็จะหายใจสั้นแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณเหนื่อยมากแล้วไม่มีสมาธิเนาะ อ่า อีกรอบนะคะ เอามือทั้งสองนะคะ มาคล้องเกี่ยวกันแบบนี้แล้ววางลงไปนะคะ ที่เข่าทั้งสองข้างนะคะ คาง ติดกับหน้าอก หรือว่าติดกับอกนะคะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้า หายใจออก ฝึกแบบนี้เรื่อยๆ ทุกๆวันก่อนนอนหรือว่ามีเวลานะคะ จะนั่งจะนอนจะเดินก็สามารถฝึกได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกโยคะ ขอให้ท่านผู้ชมฝึกลมหายใจก่อน ถ้าฝึกลมหายใจได้ แล้วการฝึกโยคะก็จะได้ฝึกค้างไว้ยาวขึ้นลึกขึ้น แล้วทำให้กล้ามเนื้อของคุณนะคะ ยืดยาวนะคะ แบบบาดเจ็บน้อยที่สุดนะคะ ต่อไปเพชรจะลองนอนแล้วก็ฝึกลมหายใจ นะให้เพื่อนๆนะคะ นอนหงายลงไป มือวางไว้ข้างลำตัว หลับตาหายใจเข้านะคะ เอามือวางไว้ที่หน้าท้องก็ได้ ท้องพอง แล้วเรากลั้นหายใจไว้สักครู่ หายใจออก ท้องยุบ หายใจเข้า กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ หายใจออก อ่า เดี๋ยวเพชรลองทำให้ดูหายใจเข้า หายใจออก เวลาหายใจเข้าเพชรจะกลั้นหายใจไว้ได้นานมากๆนะคะ ถ้าคุณฝึกเป็นประจำนะคะ หายใจเข้า ระหว่างที่เรา กลั้นหายใจอยู่นั้น ปอดของเราก็จะทำงานได้ดีมากๆนะคะ ฟอกนะคะ ปอดให้สะอาดและแข็งแรงค่ะ อ่ะ อีกรอบนะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เห็นไหมคะท่านผู้ชม เพชรสามารถกลั้นลมหายใจไว้ได้ยาวมากๆนะคะ นับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ในใจนะคะ หายใจเข้า ออก โฟกัสไปที่หน้าท้องของเรานะคะ หายใจเข้า ออก ตอนนี้เพชรรู้สึกผ่อนคลายมากๆ และต่อไป เราจะฝึกในท่านอนตะแคงนะคะ อ่า ใครมีหมอนก็หนุนหมอนก็ได้ อ่า ต่อไปหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้า หายใจออกรู้สึกสบายมากๆ เราจะได้ลืมถึงปัญหาหรือความเครียดทั้งหมดนะคะ นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลย หายใจเข้า หายใจออก ถ้าท่านผู้ชมมีหมอนก็สามารถนอนกอดหมอนได้นะคะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ ฝึกทำจน เผลอหลับไปจนไม่รู้สึก แล้วจะได้ หลับลึก หลับสบาย ผ่อนคลาย หายใจเข้าและหายใจออก ดันแขนขึ้นมา เพชรได้สาธิตวิธีการหายใจทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมทำได้ ก่อนนอนสามารถฝึกแล้วก็จะหลับไปโดยอัตโนมัติเลยไม่รู้ตัวเลย เสร็จแล้วเพชรได้สอนในการฝึกหายใจแล้ว เดี๋ยวเพชรจะมาฝึก ถ้าเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดนะคะ ใครๆก็ทำได้เนาะ หายใจเข้า ยืดอกขึ้นนะคะ หายใจออกนะคะ นำมือมาประสานกันไว้บนเหนือศีรษะ มือทั้งสองติดกับหูทั้งสองข้าง บางท่านที่เริ่มใหม่ๆนะ ก็กางแบบนี้ก็ค่อยๆยืดแขนทั้งสองข้างให้ติดกับหูทั้งสองข้างเลย หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดึงแขนทั้งสองข้างไปด้านหลัง เป็นการเปิดลำตัว เปิดข้างลำตัว เปิดหน้าอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า ยาวๆ หายใจออก ท้องยุบผ่อนคลาย เสร็จแล้ว เราจะรู้สึกพลังงานวิ่งผ่าน ลำตัวขึ้นไปถึง มือทั้งสอง ร้อนไปทั้งแขนทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย ค้างไว้ เสร็จแล้วก็เอียงลำตัวไปด้านขวา มือก็ยังประสานกันอยู่ ค่อยๆขยับ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หายใจเข้า หายใจออก ดึงมือที่ประสานกันตั้งตรงขึ้น หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็ค่อยเอียงลำตัวไปด้านซ้าย ให้ตรงกับลำตัว หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยืดลำตัวไปด้านซ้าย เราจะได้ยืดบริเวณลำตัวแล้วก็เอวด้านข้างได้ดีมากๆ ขนาดนี้ความร้อนวิ่งผ่านเอว ไปถึงบริเวณมือทั้งสองแล้ว นับหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกเป็นสอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ตั้งมือขึ้นหรือว่าตั้งแขนขึ้น หายใจเข้าและหายใจออก ท่าแรกนะคะ ต่อไปท่าที่สอง อ่า เอามือมาวางนะคะ ด้านหลังทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เปิดอกขึ้นนะคะ ยืดอกขึ้นง่ายมากๆเลยค่ะ ท่านี้หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบนะคะ เปิดไหล่ขึ้นไป หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมา หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดันลำตัวกลับมา เสร็จแล้วนะคะ เอามือซ้ายวางไว้ข้างลำตัว หายใจเข้า หายใจออก ตามองตรงไป สี่สิบห้า องศา หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออกนับเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่อยๆเปิดอกขึ้นไป อดทน ห้า หายใจเข้า หายใจออก ดันลำตัวกลับมา สลับกันอีกข้าง มือขวาวางไว้แนบลำตัว หรือว่าวางที่พื้น ตามองไป สี่สิบห้า องศา ยกแขนซ้ายขึ้น เปิดไหล่ หายใจเข้า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ห้า ตอนนี้ความร้อนวิ่งผ่านลำตัวเข้าไปถึงที่นิ้ว แล้วก็ที่มือ ค่อยๆดันลำตัวกลับคืนมา หายใจเข้า หายใจออก เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้ฝึกลมหายใจแบบละเอียดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นท่านอน นอนหงาย ท่านั่ง แล้วก็ท่านอนตะแคง แล้วเพชรก็ต่อด้วย การฝึกโยคะเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกมาก่อนในท่าง่ายๆ เพชรหวังว่าเพื่อนๆและท่านผู้ชม คงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปของเพชรนะ อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ ถ้าได้ผลอย่างไร หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน มีคำถาม สามารถเขียนฝากไว้ใต้คลิปให้เพชรได้เลย แล้วถ้าใครที่อยากจะพูดคุยกับเพชรก็สามารถนะคะ แอดเป็นเพื่อนได้ที่ Facebook เพชรฟรังเกอร์ได้ ก็สามารถที่จะแชทคุยกันได้นะคะ สอบถามถึงปัญหาหรือว่าคำถามใดๆที่ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆไม่เข้าใจ สำหรับวันนี้เพชรก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ เพชรต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่ส่งให้เพชรนะคะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ